อ่าสวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวอ่า Hot Toys นะครับ Marvel Spider-Man Advanced Suit นะครับอ่าจาก เกม Marvel Spider-Man ของ PlayStation สี่ กันนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวกล่องกันก่อนเลยเนาะ ตัวกล่องนะครับข้างหน้าจะเป็นรูปของ SPIDER-MAN แล้วก็มีเอ่อโลโก้ SPIDER-MAN นะครับ ตัวนี้เป็นโลโก้เกมนะฮะ และข้างล่างก็จะเขียนว่า Spider-Man Advanced Suit นะครับ โอเคครับอ่ะด้านล่างก็จะเอ้ยด้านข้างก็จะเป็นโลโก้ SPIDER-MAN ฮึบอ่ะอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นอ่ะโลโก้เอ่อภาพจากหน้ากล่องนะเป็นภาพ SPIDER-MAN ที่เลยมา โอเคครับ ฮึบด้านล่างก็เป็นเอ่อโลโก้เกมนะครับ Marvel Spider-Man ด้านบนเป็น Spider-Man Advanced Suit นะครับ โอเคด้านหลังก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะฮะ เสร็จแล้วตัวนี้ ตัวฝากล่องด้านหน้าจะเป็นแม่เหล็กนะฮะเป็นแถบแม่เหล็ก ซึ่งเปิดปิดได้จะเป็นประมาณนี้ฮะอ่ะ ทำให้เราเปิดเห็นของข้างในได้นะครับ อ่าโอเคครับนี่เปิดออกมาก็จะเห็นของด้านใน ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ของที่แถมมาด้วยนะ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูของข้างในกันเลยดีกว่า อ่าโอเคครับตอนนี้เราก็ อ่าเอาของออกจากกล่องทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างเนาะ อย่างแรกเลยก็คือเป็น figure ตัว SPIDER-MAN นะครับ อ่าอย่างที่สองก็จะเป็นอ่ามี backdrop มาให้นะตัวนี้ อ่านี่ครับเป็นรูปเมืองนะฮะ โอเคมีมาให้เอาไว้ตั้งข้างหลัง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเอ่อเอฟเฟกต์สำหรับตอนที่ มีสัมผัสแมงมุมนะขึ้นที่หัวโอเคเหมือนสัมผัสแมงมุมเตือน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นใยแมงมุมนะครับนี่มีมาให้ จะมีทั้งหมดห้าเส้นนะฮะก็ประมาณนี้ โอเคครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นอ่าใยแมงมุมเหมือนกันเป็นด้านปลายนะไว้ให้แบบ เอ่อเวลาปล่อยทำท่าปล่อยใยอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นใยพุ่งออกมา โอเคครับแล้วก็จะมีตานะฮะตา อ่าโอเคครับอันนี้จะเป็นตาแมงมุม มีมาให้สี่ข้างนะฮะ โอเคครับนี่ ก็จะเปลี่ยนได้ทั้งหมด ก็มีสามคู่นั่นแหละฮะรวมที่ติดอยู่ที่ตัวแมงมุมด้วย เอ้ยติดอยู่ที่ตัว SPIDER-MAN ด้วยนะฮะ ข้างหลังจะมีแม่เหล็กนะครับโอเค ตัวนี้จะเป็นจอยสำรอง แล้วก็จะมีเอ่อมือมือที่อยู่กับตัวจะมีมา เป็นมือแบบอ่าแบมือนะครับทั่วไป แล้วก็จะมีอื่นมาอีกอ่าทั้งหมดห้าคู่นะครับ แล้วก็จะมีตุ๊กตาอ่าเป็นตุ๊กตา SPIDER-MAN โอเค นี่เป็นตุ๊กตา SPIDER-MAN ครับ แล้วก็จะเป็น อ่า ตัวนี้ไม่แน่ใจจะเป็นหุ่นยนต์แมงมุมนะ ของปีเตอร์เอาไว้ แบบใช้ในการทำภารกิจต่างๆนะ เป็นตัวช่วยแล้วกัน เสร็จแล้วตัวนี้ก็จะเป็นของแถม ที่ให้มาอีกนะ เป็นเหมือนพวกระเบิดพวกอะไรเงี้ย ระเบิดใยแมงมุมอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็เป็น โลโก้เป็นหน้าแมงมุมสองอัน มีโทรศัพท์ มีแฟลชไดรฟ์ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกำไลข้อมือนะฮะ ที่เป็นแบบ เครื่องยิงใยรูปแบบต่างๆนะ อ่า โอเคครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายจะเป็นฐานนะ เป็นฐานลายแมงมุม ลาย SPIDER-MAN นะฮะ ผมว่าฐานสวยมากเลยนะ รู้สึกแบบมันเป็นเงาแล้วก็เป็นสกรีนลายลงไป โอเคเลยนะฮะ แล้วก็จะเป็นเสา อ่า นี่ฮะ เสาที่เอาไว้เสียบกับฐาน โอเค แล้วตัวนี้ก็จะเป็นที่หนีบนะฮะ ไว้ประกอบคู่กับเสาแล้วก็ฐาน อ่า โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ของที่มีทั้งหมดในกล่องเนาะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูที่มือกันนะครับ ว่ามือมีแบบไหนมั่ง อ่า โอเคครับ มือตัวแรกจะเป็นมือแบบไต่ผนังนะ โอเค ตัวนี้จะมีข้างซ้ายและข้างขวานะครับ เหมือนกัน อุ๊ย อ่า นี่ครับ อันนี้อีกข้างหนึ่งนะฮะ มีเหมือนกันเลย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นมือแบบ เอ่อ ทำท่าปล่อยใยนะ ล่วงจังเลย อ่า อันนี้จะเป็นมือแบบทำท่าปล่อยใยนะครับ มีมาให้ทั้งซ้ายและขวาเหมือนกันนะครับ อ่า และอันนี้ก็เป็นมือแบบกำหมัดนะครับ นี่ฮะ มือแบบกำหมัดจะมีมาให้ทั้งซ้ายและขวาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ต่อไปจะเหลืออีกสี่ข้างนะฮะ สี่ข้างนี้จะเป็นมือที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับ ทุกข้างจะมีแบบอย่างละข้างไม่ซ้ำกันนะ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นมือแบบแบมือนะครับ สำหรับจับของนะ จับพวกระเบิด พวกโทรศัพท์ แล้วก็พวกตุ๊กตานะฮะ นี่ครับ โอเค ตัวนี้เป็นมือแบบชูสองนิ้วสำหรับตอนถ่ายรูปนะ เพราะว่าใน เกม Marvel Spider-Man เนี่ยจะมีระบบ Photo Mode ซึ่งสามารถถ่ายรูปได้นะ เขาก็เลยแถมมาให้ด้วยเป็นกิมมิคเล็กๆนะ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นมือแบบจับของอีกชิ้นหนึ่งนะ ตัวนี้จะเป็นมือเหมือนที่เป็นมือแบบที่จับเอ่อพวกอาวุธฮะ พวก ระเบิดใยแมงมุม พวกอะไรที่เป็นลูกกลมๆ แล้วก็เป็นไอ้แบนๆที่มีขาฮะ ประมาณนี้ โอเค อันนี้มือข้างสุดท้ายนะครับ ข้างสุดท้ายนี่จะมีรูอยู่ตรงมือนะ นี่ เอาไว้เป็นมือสำหรับเอ่อตอนจับใยแมงมุมนะ สำหรับตอนโหนใยนะ ก็แปลกใจเหมือนกันนะ ทำไมถึงมีมาให้แค่ข้างซ้ายข้างเดียวเหมือนกันไม่รู้นะ ความจริงผมว่าตัวนี้ควรจะมีมาทั้งสองข้างนะ แบบโหนใยแบบเราจะใช้มือไหนก็ได้อะไรเงี้ย แต่อันนี้เขาฟิกมาว่ามีแค่ข้างซ้ายข้างเดียว น่าเสียดายเหมือนกัน อ่า โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูที่จุดขยับกันเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราเริ่มกันจากหัวเลยแล้วกันนะฮะ โอเคครับ อ่า หัวก็จะหัน หมุนได้รอบนะ ก็จะประมาณนี้นะฮะ โอเค เงยหน้าอ่าเงยหน้าได้ประมาณนี้ ก้มหน้าก้มหน้าก็ได้เยอะนะได้ประมาณนี้เลย โอเคครับ ก็จะเอียงซ้ายเอียงขวาได้ประมาณนี้เนาะ อ่าโอเคครับเดี๋ยวต่อไปเรามาดูตรงคอกันนะ อ่าเดี๋ยวก่อนก่อนอื่นก็ ไหนๆก็อยู่กันกับหัวแล้วเนาะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตาให้ดูเลยแล้วกันนะจะได้ไปทีเดียวเลย ตาแมงมุมเราก็เลื่อนนะฮะ โอเค เขาจะมีล็อกอยู่เราก็ นี่ดันดันนิดหน่อยมันก็จะหลุดออกมา อ่าพอหลุดออกมาปุ๊บก็จะเป็นอย่างนี้อ่าแล้วก็จะมีแม่เหล็ก เราก็เปลี่ยนโอเคเอาอันนี้ดีกว่าจะได้เห็นชัดๆอ่าพอเราเปลี่ยนใส่ก็จะเป็นอย่างนี้ โอเคนะฮะนี่ เราก็ดันนะฮะก็คือคือเราจะกดตรงนี้เข้าไปนิดนึงนะฮะ โอเคเพราะว่าเขาจะทำไม่เท่ากันนะพอเรา ตรงเนี้ยจะลึกกว่า พอเราแบบดันเข้าไปปุ๊บมันจะอ้าออกมาโอเคด้านหน้าจะอ้าออกมา พอด้านหน้าอ้าออกมาเราก็เปิดออกมาได้เลยนะฮะโอเคครับ อ่าหลังจากหัวแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูที่คอกันนะตัวคอตัวคอขยับได้นะฮะเพราะว่า ตัว body ของตัวกับคอเนี่ยจะเป็นคนละชิ้นกันแต่ว่า อ่าลองดูฮึบอ่า แต่ว่ามันจะติดที่ชุดนะจะขยับได้ไม่เยอะ ถ้าก้มเนี่ยฮะมันจะแทบแทบขยับไม่ได้เลยก็ว่าได้ เพราะว่ามันติดที่ชุดนะนี่แต่ว่ามันก็ โยกได้นิดหน่อย แต่ก็ไม่ถึงกับขยับได้เลยนะเพราะว่า คือพอเราพอเราขยับมันปุ๊บมันก็จะดีดคืนนะเพราะชุดมันลังมากเลย แต่แต่ว่าหัวก็ขยับได้เยอะอยู่ฮะก็เลยไม่ติดปัญหาอะไร อ่าโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูที่แขนกันแขน ฮึบอ่า ยกแขนได้เยอะประมาณนี้เลย แต่พอยกแล้วตรงนี้ผ้ามันก็จะย่นนะฮะ แต่ก็ยกได้เก้าสิบองศาเนาะ ตัวนี้ได้ยินเสียงมันทำจะปัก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 ด้วยมัน ไม่ได้เป็นข้อต่อแบบทั่วไปนะ โอเคพอนี้ปุ๊บอ่าตัวต้นแขนจะหมุนได้ด้วยนะฮะบิดได้ ทำให้เราทำท่าอื่นได้นะฮะ แล้วก็ยกมาข้างหน้าอ่ายกมาข้างหน้านี่จะยกมาได้น้อยนะประมาณนี้ โอเคแอนไปข้างหลังก็ได้ น้อยเหมือนกันนะเพราะมันล้างมากเลย โอเคประมาณนี้แทบแทบไม่ได้เลย ชุดมันจะเป็นเหมือนยางนะฮะเป็นเหมือนผ้าเป็นยางผสมมันก็จะ หนาๆล้างๆหน่อยเหมือนเขาเขาปั๊มกล้ามมาด้วยเนี่ยมันเป็นรูปกล้ามมา ทำให้ดูแบบ SPIDER-MAN ดูแบบเป็นตัวที่แบบ มีกล้ามมีอะไรแน่นๆขึ้นนะ อ่าเสร็จแล้วมาดูข้อศอกครับ ข้อศอกก็งอได้เยอะอยู่นะประมาณนี้เลย โอเคครับ เสร็จแล้วมาดูที่มือ อ่ามือหมุนได้นะครับ แล้วก็จะมีแบบขึ้นลงได้นะ โอเคครับ แล้วก็ตัวนี้อ่าเป็นเครื่องยิงใยนะ ที่บอกมาว่ามันเป็นคนละชิ้นนะฮะ นี้ก็จะเอาไว้แบบ เปลี่ยนได้เนาะ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวกันต่อนะครับ ที่ตัว อ่าแอนตัวก่อนปุ๊บแอนตัวได้ประมาณนี้ ได้ไม่เยอะมากปุ๊บอ่าก้ม ก้มก็พอได้นะฮะได้ไม่ก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่ เอียวตัวอ่าเอียวตัวพอได้ ฮึบอ่าพอได้ครับเอียวตัว เหมือนเราก็ต้องจัดจัดผ้ามันด้วยนะพอเราเอียงไปอย่างเงี้ยเราก็ต้องดึง ผ้านิดหน่อยไม่ให้มันลังนะโอเคกลับมาก็ต้องจัดกลับ เอียงซ้ายเอียงขวาได้นิดหน่อยนะได้ไม่เยอะมาก ตัวมันแบบแน่นๆรัดๆไปหมดเลยนะ จริงๆก็ดูเหมือนจะขยับยากพอสมควรนะแต่ชุดสวยมาก อ่ะอันนี้จะเป็นด้านหลังละ โอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดูที่ขากันนะฮะขา ปึ๊บ อ่ะกางได้เยอะพอสมควรเลยนะกางได้ประมาณนี้ โอเคครับโอเค โอเคนี่อ่ายกมาข้างหน้าได้ประมาณนี้ ปึ๊บอ่ะ เยอะไปข้างหลังก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ โอเคจอยไม่ได้เป็นแบบธรรมดาด้วยเป็นก๊อกๆด้วยเป็นมี เหมือนมันมีล็อกให้ฮะเพราะฉะนั้นมันจะไม่หลวม พอเราพอเราแบบ จัดท่าแล้วมันจะไม่โดนผ้าดึงให้ให้ดีดกลับคืนมานะ โอเคครับ แล้วก็ต้นขาหมุนได้เนาะ โอเค เสร็จแล้วมาดูที่เข่ากันนะครับที่หัวเข่า อ่างอได้ประมาณนี้ โอเคครับแล้วก็ เราจะมาดูที่เท้ากันนะฮะตัวนี้ที่เท้าอ่าตัวนี้จะเป็นผ้ามา มาถึงปลายเท้าเลยนะฮะแล้วก็จะมีแบบพลาสติกหุ้ม รอบๆไว้ด้วยนะนี่ฮะแล้วตัวนี้ก็เป็นฝ่าเท้า โอเคครับอ่ามาดูจุดขยับ ที่เท้าสามารถยืดนี่ยืดได้นะ โอเคยืดเท้าได้ อ่าเอียงซ้ายเอียงขวาได้นิดหน่อยนะฮะ แล้วก็ดันไปข้างหน้าได้ ประมาณนี้ แล้วก็ปลายเท้าอ่าปลายเท้าดัดขึ้นได้นิดนึง ก็จะประมาณนี้นะฮะ สำหรับจุดขยับก็โอเคนะใช้ได้ประมาณนี้เลย แต่ว่าดีไซน์สวยมากนะ เป็นตัวที่ผมชอบมากเลยสำหรับ Spider-Man ของ PlayStation สี่ นะ คือชุดสวยมากเลยฮะ อาจจะขยับยากไปนิดหน่อยแต่ว่า ทั้งดีไซน์ทั้งชุดนี่โอเคมากเลย โอเค ตัวนี้ก็ออกออกมานานแล้วนะฮะ ออกมาสักพักหนึ่งแล้วน่าจะประมาณ สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า นะครับ ประมาณปีปีสองปีเนี่ย แต่ผมเพิ่งได้มาเนาะ ก็เลยเอามารีวิวให้ดูกัน โอเคครับ ก็จุดขยับก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปลองดูอ่า Action Pose กันเลยดีกว่าเนาะ โอเคครับ อ่าโอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับกับเอ่อท่า Action Pose ของ Marvel Spider-Man Advanced Suit นะครับ ตัวนี้เป็นตัวจากเกม Marvel Spider-Man บน PlayStation สี่ เนาะก็สำหรับผมมันก็โอเคนะ ตัวนี้อ่ะจริงๆสวยมากเลย ออกมานานแล้วด้วย แล้วก็ตอนออกมาผมไม่ได้ pre-order ไว้ก็ไปตามเก็บที่หลังเนาะ แล้วก็ดูเอ่อตัวชุดเนี่ยจัดท่าได้โอเคนะฮะ ก็พอหลากหลายพอใช้ได้เนาะ แต่ชุดอ่าเป็นเหมือนยางปั๊มนะฮะ เป็นผสมยางปั๊มมันก็เลยทำให้มันจะตึงๆลังๆหน่อย แล้วก็ทำให้เรากลัวด้วยฮะ เวลาแบบเราจัดท่าต้องพับต้องอะไรมากๆ ตรงแถวๆประมาณนี้ อ่าช่วงนี้ฮะ ก็มันก็อาจจะเป็นรอยรอยยับนะ ยางมันอาจจะเป็นแบบรอย รอยบุ๋มรอยยับไปแบบที่มันแก้คืนไม่ได้ก็มีนะ ผมก็ก็เคยเห็น ของคนอื่นที่เขาจัดท่าแบบ แบบเขาจัดท่าได้โหดกว่านี้เลยนะ จัดท่าแบบไม่ห่วงพังเลยอะ่ะ ก็คือมันก็จัดท่าได้เยอะอยู่นะ แต่สำหรับผมก็จัดจัดได้ประมาณนี้แล้วกัน เพราะว่าผมก็กลัวชุดมันพังในระดับหนึ่งเนาะ เราก็อยากตั้งโชว์ไปนานๆ ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ก็เอาจริงๆเอ่อหยุดถ่ายไปสักพักหนึ่งเหมือนกันนะฮะ สังเกตที่กล่องได้ครับ เพราะว่าตอนนี้กล่อง เราซีลกล่องไว้เรียบร้อยแล้วเพราะว่ากลัวฝุ่นขึ้นเหมือนกันเพราะเราเอาของออกจากกล่องหมดเลยอ่านี่ครับพอเราเอาของออกจากกล่องหมดเลยเราก็จะเอาพลาสติกใสมาซีลไว้อ่าเพื่อรักษาไม่ให้มันอ่ากล่องมันมีฝุ่นจับให้กล่องเสียหายเนาะให้มันดูดีอยู่ตลอดครับก็ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคครับงั้นมีอะไรติชมก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยเนาะก็ไปแล้วครับวันนี้สวัสดีครับ